คุณมีแฟน 4 คนเหรอฮะ สวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้า วันนี้ผมอยู่กับรถน่าใช้อีกคันหนึ่ง นี่คือ Subaru Levorg Subaru Levorg นะครับเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะฮะตอนที่เอาเข้ามาในเมืองไทยตอนแรกๆเนี่ยตั้งราคาถึง
2,390,000 บาทเลยนะ
ราคาเนี่ยแรงทีเดียว เรียกว่าราคาไปชนกับ Volvo V60 เลยนะ รถตัวนี้เป็น wagon ที่มีขนาดกระทัดรัดออกแบบมาสำหรับครอบครัวคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะ โดยคำว่าชื่อของ Levorg เนี่ยมันเป็นการรวมกันของคำสามคำคือ Legacy Revolution Touring นะฮะรวมกันเป็นคำว่า Levorg ในญี่ปุ่นเนี่ยรถ Legacy Wagon เนี่ยเป็นรถที่ขายดีมากนะ ตั้งแต่อดีตขึ้นมา แต่ปรากฏว่าตัวมันเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฮะใหญ่ขึ้นจนกระทั่งหลังๆเนี่ยคนญี่ปุ่นเริ่มรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป ดังนั้น Subaru ต้องการหาคำตอบเนี่ยให้กับตลาด Domestic Market ของญี่ปุ่นโดยเฉพาะตลาด JDM โดยเฉพาะด้วยการพัฒนาให้รถ WRX เป็นรถ Station Wagon นั่นเองฮะ นั่นก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อแทนที่ Legacy Wagon ในตลาดญี่ปุ่นนั่นเอง โดยใช้พื้นฐานร่วมกับ WRX รถแรง 4 ประตูของค่าย Subaru นั่นเองครับสำหรับขุมกำลังนะฮะ แน่นอนว่า Subaru จะต้องมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบบ็อกเซอร์นะเครื่องยนต์สูบนอนยันนี่วันนี้ผมใส่เสื้อ Subaru ด้วยนะสูบนอนยันคือลูกสูบเนี่ยวิ่งออกจากกันนะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้มีจุดเด่นเรื่องความเรียบ ความลื่นนะและก็จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ และก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ symmetrical symmetrical นั่นคือว่าเพลาเนี่ยยิงออกจากตรงกลางไป แล้วเพลาซ้ายเพลาขวาแยกออกจากตรง center ทำให้ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยมีความสมดุลกัน ด้านขุมกำลังรถคันนี้เนี่ยในตลาดโลกมีด้วยกัน 4 เครื่องยนต์ คือเครื่องยนต์รหัส FB16 นะคือเครื่อง 1,600 เทอร์โบคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 1,600 เทอร์โบนะครับ170 แรงม้า แล้วก็มีเครื่อง FB20 เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ไม่มีเทอร์โบ 150 แรงม้า อีกตัวหนึงคือ FA 20 อันนี้เป็นตัวแรง ถ้าขายทั่วโลกเนี่ยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ขายทั่วโลกเนี่ยจะ 268 แรงม้า แต่ถ้า FA 20 ขายในตลาด JDM เนี่ยจะเป็น 300 แรงม้า เรียกได้ว่าเครื่องยนต์ FB16 เนี่ยมีกำลังราวๆ เครื่องยนต์ 2,500 ไม่มีเทอร์โบนั่นเองครับ ในช่วงปี 2014 เนี่ยที่รถคันนี้ออกมาเนี่ยรถคันนี้ 2017 นะ แต่ปี 2014 รถคันนี้ออกมาเนี่ยเทรนด์โลกเนี่ยนะครับคือต้องการที่จะลดขนาดของกระบอกสูบ ลดขนาดของความจุเครื่องยนต์ลง เพื่อลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง เครื่องยนต์แบบNA เครื่องโตๆเนี่ยเลยต้องลดขนาดมาเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ ซึ่งเทรนด์นี้ปัจจุบันก็ยังอยู่นะ ก็คือเครื่องยนต์ในไซส์เล็กลง เราจะเห็นว่าเป็นเครื่องยนต์พวก 1,000 เทอร์โบหรือว่าอะไรเนี่ยออกแบบมาเพื่อแทนเครื่องยนต์ 1,500 นั่นเองครับ เรามาดูขุมกำลังของรถคันนี้กันครับ เครื่องยนต์รหัส FB16 นะฮะ นี่เอกลักษณ์ของ Subaru ต้องมีรูบนฝากระโปรงนะ ซึ่งรูบนฝากระโปรงเนี่ยก็คือจะส่งลมลงมานะครับ ระบายความร้อนให้กับอินเตอร์คูลเลอร์ที่วางอยู่เหนือเครื่องบ็อกเซอร์นี่เอง เนี่ย Subaru Boxer DIT DIT ย่อมาจาก Direct Injection Turbo คืออันนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดฉีดตรงเข้าห้องเผาไหม้นะ มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์เนี่ยก็จะออกกว้างๆนะ เรามาดูเนี้ยก็จะเป็นแบบกว้างๆหน่อยแล้วก็เตี้ยนะครับ เอกลักษณ์ก็คือศูนย์ถ่วงที่ต่ำทำให้ขับแล้วมีความสปอร์ตมากกว่ารถยี่ห้อใดๆนะฮะ นี่คือเอกลักษณ์ของบ็อกเซอร์ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบสไตล์เดียวกับที่ Porsche ใช้นั่นเองครับ ซึ่งเครื่องในตระกูล FB เนี่ยจะต่างกับเครื่อง EJ ซึ่งเป็นเครื่องคลาสสิกของ Subaru Impreza เนี่ยตรงที่ว่าเป็นเครื่องยนต์ช่วงชักยาวนะดีไซน์มามีประสิทธิภาพเรื่องแรงบิดเนี่ยดีทีเดียวนะ เจ้าของรถคันนี้ก็ไม่ได้เอาเครื่องไปแต่งอะไรนะเดิมๆนะเครื่องเดิมๆเลย จะมีบ้างก็เนี่ยเอา part พวก STI เนี่ยที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยเช่นตรงนี้นะก็เป็นพวกค้ำแม่ปั๊มเบรกนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพูเล่นะพูเล่หลักนะจะเป็นสีน้ำเงินเป็นของ STI ครับ และนอกจากของแต่งเล็กๆน้อยๆในห้องเครื่องนะครับ รถคันนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับชุดท่อไอเสียนะครับเป็นของ STI แท้นะฮะจากท่อนกลางจนถึงปลายเนี่ยทั้งยวงเลยของ STI ก็ให้เสียงที่ไม่ดังนะ แต่ว่าเสียงปลายท่อเสียงแผดเล็กๆน่าฟังลองฟังดูครับ ความเดิมๆของรถคันนี้นะก็คือล้อแม็กก็ยังล้อเดิมนะ เป็นล้อแม็ก 18 นิ้วจากโรงงาน พร้อมยางดันลอปครับ และอย่างที่บอกไปนะว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับตัว Impreza ตัว WRX นะ ก็แสดงว่ามันก็เป็นญาติกับ XV ด้วยเช่นกัน XV เนี่ยรถที่ขายดีในบ้านเราเนี่ยติดอยู่แค่ว่า XV มันไม่ค่อยวิ่งเนาะ แต่คันนี้เนี่ยวิ่งนะ เพราะว่าเครื่อง 170 ม้านะครับ คือตัวของมันเนี่ยความแตกต่างกับ XV ก็คือ ช่วงหลังนะ XV เนี่ยข้างหลังเนี่ยสั้น ที่เก็บของเนี่ยไม่ใหญ่มาก แต่คันนี้ที่เก็บของใหญ่นะฮะเรียกได้ว่าสามารถจะใส่จักรยานมาท้ายรถได้เลยนะครับ แต่ดีไซเนอร์ของ Subaru ก็มีความสามารถพอสมควรเลยนะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูด้านท้ายรถกัน ท้ายรถเนี่ยมีมิติความลึกเนี่ยมากนะ แต่ว่าเวลามองจากข้างนอกรถมันดูกระทัดรัด มันดูกระชับนะฮะ มีความเป็นสปอร์ตทีเดียวครับ เนี่ยเรามาดูนะครับว่าท้ายรถของคันนี้เนี่ยมันลึกขนาดไหน เรียกได้ว่าความลึกของมันเนี่ยนะ บอกเลยว่าสามารถที่จะต่อกรกับรถอย่าง Volvo V60 ได้สบายครับ ดูครับ ลึกไปนู่น ลึกเลยนะนี่ลึกเลยเนี่ยผมนั่งให้ดูเนี่ยโอ้ยเจ้าของ ซื้อของอีเกียมา เนี่ย นั่งได้สบายๆนะ เข้าไปเนี่ยยืดแขนเนี่ยถึงจะถึงเบาะนะสุดแขนเลยนะเนี่ยสุดแขนเลยนะแล้วก็ออกแบบมาให้มีอรรถประโยชน์เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว เนื่องจากว่าวิธีการพับเบาะนี่ไม่ต้องเอามือไปควานนะ ปุ่มตรงนี้ฮะ เรียกว่าเนี่ยฮะการเปิดปิดเบาะนี่ทำได้อย่างง่ายๆนะ นิ้วเดียว กดลงปุ๊บ เรียบร้อยเบาะพับลงไปเร็วมากนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเคยอ่านรีวิวของคุณแพนนะฮะคุณแพนที่รีวิวรถคันนี้ไว้นานแล้ว บอกว่ามีเพื่อนเขานะครับ ซื้อเค้กวันเกิดให้เมีย แต่เผอิญว่าลืมครับ แล้วจะพับเบาะลง พับไปปั๊บจากเค้กอีกกลายเป็นแพนเค้ก
อีแพนเค้ก
เรียกว่าแบนแต่ไปเลยนะฮะ เรียกได้ว่าใหญ่โตโอฬารมันยาวจริงๆนะ ผมสูง 186 นะฮะ โอ้ย นอนตรงนี้2คนยังได้ สำหรับรถคันนี้นะก็วิ่งไปแค่ 50,000 กิโลเองนะ รถปี 2017 นะ กี่ปีแล้วเนี่ย โอ้8 ปีแล้ววิ่งไป 50,000 โลเองอะวิ่งไปปีละ 5,000 โลเท่านั้นนะ เจ้าของมีรถหลายคันนะ เรียกว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่สวยนิ่งปิ๊งเหมือนออกใหม่เลยครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะก็เรียบง่ายสไตล์ Subaru นะ clean ตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรหวือหวาพิสดารนะ ทุกอย่างเป็นเน้นที่การใช้งานในรายละเอียดนะครับ อย่างพวงมาลัยเนี่ยก็มาพร้อม Paddle Shift นะเขาคันนี้เป็นเกียร์ CVT นะ แต่ว่า Paddle Shift จะจำลองลักษณะของการเปลี่ยนเกียร์ให้เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเกียร์สายพานนะ เกียร์ light speed นะครับ ซึ่งพวงมาลัยต่างๆเนี่ยเป็นแบบหุ้มหนังนะเดินได้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะ ซึ่งก็เป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็ใช้ทั้งคันเลยนะรถคันนี้เบาะดำ trim ได้เป็นสีน้ำเงินนะฮะ เนี่ยสีน้ำเงินทั้งหมดเลยเนี่ยทุกๆ detail เป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งก็ดูลงตัวสวยงามดี แผงหน้าปัดก็จะเป็นขอบมาตรวัดเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ลักษณะของการนะจับพวงมาลัยเนี่ย นะปรับได้ทั้งยืดเข้านะยืดเข้า ยกขึ้นลงนะครับพวงมาลัยจับถนัดมากนะจับถนัดดีเลยสัมผัสดีนะครับเป็นหนังนะฮะโอเคนะปุ่มต่างๆมีให้ครบครันนะในเรื่องของการควบคุมเป็น multifunction ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นนะปุ่ม SI Drive นะครับซึ่งถ้าตัวเป็นตัวแรงเนี่ยเครื่องเทอร์โบตัวแรงๆเนี่ยจะมีทั้งหมดได้ทั้ง3โหมดแต่คันนี้มี2โหมดนะคือเป็น I Intelligent S เนี่ยเป็นตัวสปอร์ตนะครับ ตัวสปอร์ตส่วนถ้าเป็นตัวแรงๆจะเป็น S Sharp จะเป็นโคตรสปอร์ต ซึ่งเวลากดลงไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นที่หน้าปัดนะครับ เป็นกราฟให้เห็นเลยว่าการตอบสนองเนี่ยจะพุ่งขึ้นชันเลยนะ จะสปอร์ตกว่า จะตอบสนองได้รุนแรงกว่านะฮะ ซึ่งกำลังคันนี้ก็อยู่ที่ 170 แรงม้า แผงหน้าปัดนะฮะสำหรับรถคันนี้เนี่ยก็อยู่ในยุคปี 2014-15 เนี่ยเริ่มดีไซน์มาโอเคแล้วนะ มีด้วยกัน 2 จอคือจอตรงนี้นะที่มือจับถึงเนี่ยเป็นระบบสัมผัส Infotainment ต่างๆนะ Audio เอยอะไรเอยนะ รับบลูทูธได้อะไรได้นะฮะนะตั้งโทรศัพท์ได้นะครับ กับจอตรงไกลๆตรงนั้นเพื่อให้ตามองนะครับ ซึ่งในจอตรงตัวไกลเนี่ยก็จะสามารถที่จะ display ข้อมูลได้หลายแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาเรื่องของการตอบสนองของเครื่องยนต์นะ เช่นการตอบสนองของคันเร่งแล้วก็ตัวเทอร์โบก็จะโผล่ข้างบนตรงนั้นนะฮะ แต่รถนี้มีลูกเล่นที่น่าสนใจเหมาะกับคนที่มีเมียหลายคนนะฮะ
เหมาะคนที่มีเมียหลายคนนะฮะ
คือระบบมันอะตั้งวันเกิดได้ และตั้ง anniversary ได้นะ วันครบรอบแต่งงาน ตั้ง anniversary ได้สำหรับ 4 คนนะฮะ คุณมีแฟน 4 คนเหรอฮะ สำหรับเราเนี่ยคนเดียวก็ปวดหัวแล้ว สำหรับตรงนี้นะ ระบบแอร์นะ โอ้โห แต่ละคลิก เป็นคลิกคุณภาพ สัมผัสที่ดีนะ ตรงนี้ก็เป็นลายเนี่ย พวกลายกันลื่นนะฮะ feeling มันดีว่ะ รถรุ่นใหม่ๆนะ กลายเป็นแบบ touch screen หมดแล้ว แต่เรากลับรู้สึกว่าตรงนี้มันตรงไปตรงมาดี ง่ายๆดี รถคันนี้นะครับ ก็เป็นยุคที่เบรกมือเนี่ยกลายเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้ว ก็ถือว่าสะดวกดีนะ ก็เนี่ยดึงเอาง่ายๆนะ กดลงนะ ปลดนะ ง่ายๆ ตรงไปตรงมา แถมมีนี่ระบบขึ้นเนินกันไหลอะไรต่างๆนี่มีหมดเลยนะ มีระบบแบบ auto brake นะครับ ก็คือเบรกพอจอดเสร็จแล้ว จอดนิ่งไปเลยไม่ต้องกลัวรถไหลนะ auto brake hold ก็ถือว่าทันสมัยดีครับ สำหรับการปรับเบาะนะ ก็จะเป็นเบาะแบบเบาะไฟฟ้านะครับ แต่ว่าแม่รถคันละ2 ล้านกว่าบาทสมัยก่อน ให้มาข้างเดียวเนี่ยนะ เอายังดีนะ ให้มาข้างนึงก็ยังดี ดีกว่าไม่ให้เลย อีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบ manual นะสำหรับคนขับเนี่ยปรับละเอียดเป็นเบาะไฟฟ้าครับสำหรับความนั่งสบายของเบาะหน้านะก็ถือว่าเบาะหน้าเนี่ยมีปีกมีอะไรรองรับเนี่ยให้มีความเป็นสปอร์ตนะมันดูกระชับนะครับ แล้วก็การรองรับแผ่นหลังแล้วก็รองรับตัวส่วนของก้นเนี่ยก็ค่อนข้างแน่น firm นะครับ ไม่ใช่รถที่นั่งเบาะนิ่มนะฮะรถเบาะ firm แต่ว่าองศาอะไรต่างๆทำมาได้ดีนั่งสบายครับ และนอกจากนั้นความพิเศษของเบาะตัวนี้คือหัวหมอนเนี่ย ดีไซน์มาเฮ้ยมันปรับง่ายมากเลยอะมันเป็นระบบแบบสปริงล็อกนะ ปรับได้หลายระดับเออเว้ย ห่างหัวก็ได้ ชิดหัวก็ได้ ดันท้ายทอยเลย ก็ได้ เรียกว่าหากันจนเจอฮะความชอบของแต่ละคนนะครับของผมเนี่ยสักขนาดนี้กำลังดีครับ เห็นมันเป็นรถที่ดูทรงกระทัดรัดนะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าเบาะหลังเนี่ยนั่งได้สบายใช้ได้เลยนะ หัวไม่ติดนะเนี่ย ผมสูง 186 นะ หัวไม่ติด เข่าโอเคนะ เข่าโอเคนั่งได้นะ นี่ปรับเบาะมาให้ความยาวแบบระดับมนุษย์ธรรมดาทั่วๆไปขับเดี๋ยวผมก็นั่งได้นะสูง 186 เนี่ย ถือว่าเข่าก็ยังโอเคนะ แถมรถคันนี้นี่ มีการ ออกแบบมาให้ปรับมุมเอียงของเบาะได้ด้วยนะ ได้หนึ่งระดับนะ เดี๋ยวผมลองปรับดูนะ ก็ปรับ โอ้ย พักผ่อนได้เลยนะ ถ้าปรับมุมเอียงนี่ แต่เอาจริงๆนะสำหรับท่านั่งนะ ผมว่า ท่านั่งมาตรฐานเนี่ย นั่งโอเคอยู่นะ แต่ว่าถ้าผมปรับเอนนิดหน่อย อันนี้ก็โอเค เฮ้ย ได้กี่ระดับเนี่ย โอ้ได้3ระดับครับ3ระดับนะ ถ้าเอนนอนมากไปผมว่าเกินไปหน่อย ตรงกลางๆกำลังดีกำลังเอนพอดี ความนุ่มนวลของแผงรองหลังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยนุ่มนวลเท่าไหร่ ตรงๆแฟลตๆนะ แต่ก็นั่งสบายแหละ ถือว่านั่งสบาย แล้วก็ดีไซน์มาให้สำหรับพับลงมาโดยที่ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องถอดหัวหมอนนะฮะ หัวหมอนเนี่ยกดลงไปเนี่ยแล้วก็พับลงมาได้เลย ไม่ติดเบาะหน้านะฮะ ถือได้ว่าออกแบบมาได้ดีทีเดียวนะฮะสำหรับเบาะหลังครับ สำหรับรถ Levorg คันนี้นะฮะวิ่งไป 50,000 กิโลเนี่ยเจ้าของเนี่ยอยากจะขายที่ 990,000 นะฮะ ราคานี้ก็เรียกว่าหายไปเป็นล้านนะครับ ถึงหลายๆคนนะจะมองโอ้โห 990,000 ราคานี้ก็ถือว่าสูงใช้ได้นะ แต่เจ้าของบอกว่าถ้าสนใจจริงๆ มาลองขับมาดูของจริง แล้วต่อรองหน้ารถได้นะเรียกว่าต่อดีๆ น่าจะไปได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะ ผมคิดว่าเป็นรถที่น่าใช้ทีเดียว สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนของช่วงรถดีชี้เป้าเนี่ยเราแบ่งออกมาเป็น 4 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกความน่าเล่นน่าสนใจของตัวรถ หัวข้อที่ 2 ความสมบูรณ์ของตัวถัง หัวข้อที่ 3 ความสมบูรณ์ของห้องโดยสารภายใน และหัวข้อที่ 4 ความสมบูรณ์ของการขับขี่ครับ สำหรับในหัวข้อแรกความน่าสนใจความน่าเล่นของรถคันนี้ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่แปลกนะครับ เนื่องจากว่าในรถทั่วๆไปปัจจุบันนี้เนี่ยคนเนี่ยจะหันไปเล่นรถ SUV นะซึ่งมันสูงนะครับ แต่สำหรับคันนี้เนี่ยมันเป็น wagon นะครับที่เตี้ยนะครับ ความเป็นรถ wagon ที่เตี้ยเนี่ยนะครับมันทำให้รถมันขับสนุกกว่านะฮะสำหรับใครนะที่ชอบรถที่ยังมี look แบบรถเก๋งนะฮะคือมีความเตี้ยมีความสมบูรณ์แบบนะของรูปร่างนะ รถคันนี้เป็นหนึ่งในรถที่หายากในปัจจุบันนะแล้วก็มีความกระทัดรัดนะครับ ถ้าใครที่ไม่ชอบรถคันโตๆใหญ่ๆนะชอบรถที่ขับคล่องขับลื่นนะรถคันนี้ถือว่าตัวเลือกที่ดี และที่สำคัญคือเรื่องราคารถคันนี้ รถคันนี้เป็นรถประกอบญี่ปุ่นนะราคาตอนนำเข้ามาเนี่ย2.3 ล้านถึงแม้ว่าตอนปลายอายุมันจะเหลือ1.8 ล้าน 1.9 ล้านแล้วนะครับ รถคันนี้เนี่ยเจ้าของบอกโอ้ยเขาซื้อมา2.3 ล้านเขาลดเกินครึ่งราคาเหลือ 990,000 ราคามันก็เท่านี้แหละนะครับเป็นรถที่ราคาแข็งนะ Subaru เนี่ยราคาแข็งเพราะว่ามันมีความง่ายในเรื่องเกี่ยวกับการหาอะไหล่นะครับอะไหล่ต่างๆเนี่ยมันใช้ร่วมกันได้แทบทั้งนั้นเลยนะกับพวก WRX พวก Impreza นะครับ รถที่ช่วงล่างดีขับดีนะครับแถมมีอรรถประโยชน์ที่ไม่เหมือนใครท้ายรถเนี่ยใหญ่กว่า Volvo V60 อะนะใหญ่กว่า XV ด้วยซ้ำไป เรียกว่ารถที่มีความแปลกน่าสนใจจริงๆ เพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้ผมให้เลยครับรถคันนี้นะฮะ5 ดาวครับ สำหรับในหัวข้อที่ 2 ความสมบูรณ์ของตัวถังภายนอก บอกเลยรถคันนี้สีดำนะสีดำเนี่ยต้องน่ากังวลที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับขนแมว แต่มันไม่มี เจ้าของรถล้างขัดเคลือบร้านไหนทำดีมากเนียบมาก ตัวรถไม่มีรอยเลยนะสมบูรณ์แบบเหมือนรถใหม่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมให้อย่างไม่ลังเลเลยครับ รถคันนี้ความสมบูรณ์ตัวถังเนี่ยให้ไปเลยครับ 5 ดาว สำหรับในหัวข้อที่ 3 ความสมบูรณ์ห้องโดยสาร บอกเลยว่ารถคันนี้ข้างในเหมือนใหม่ เจ้าของดูแลใช้สภาพรถภายในออกมาเนี่ยสมบูรณ์แบบมากนะไม่มีคำว่าทรุดไม่มีคำว่าฉีกขาดนะเป๊ะเนียบเลย คือรถมันถึงอายุ 50,000 กว่า เจ้าของบ้านนี้เขาก็จะเปลี่ยนรถกันแล้วนะฮะ เรียกว่าใช้น้อยอ่ะใช้น้อยจริงๆนะข้างในเนี่ยสวยมากนะครับ นั่งสบายเบาะแน่น firm ไม่มีอะไรฉีกขาด สมบูรณ์แบบเหมือนได้รถใหม่เลยครับ เพราะฉะนั้นในหัวข้อที่ 3 ผมให้เลยครับ 5 ดาว เรียกได้ว่ารถคันนี้เนี่ยสกอร์ดีมากนะครับมีความเนียบนะครับใช้น้อย แล้วก็ราคาเนี่ยก็โอเค เรียกว่าพอไหวนะ 990,000 สำหรับรถวิ่งเพียง 50,000 โล สภาพดีนิ่งๆเนียบๆขนาดนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูครับว่ามันดีแค่ไหนครับ ไปครับ สำหรับความประทับใจเริ่มต้นเลยนะฮะก็คือรถคันนี้เนี่ย จูนคันเร่งมาไวนะครับ ไวตอบสนองเนี่ย ไวมากนะออกตัวนี่ ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าจะไม่มีแรงนะออกตัวได้ดีนะครับ จูนเร่งมาไวมาก ขนาดเราดูในโหมดแบบ Intelligent นะ ซึ่งไม่ได้เป็นโหมดแรงนะเฮ้ยมันยังรู้สึกว่ามันโอเคอะ เฮ้ย ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยออกตัวดีเลย ถึงแม้รถจะมีกำลังอยู่ 170 แรงม้านะแต่ว่าคล่องแคล่วนะครับ อัตราเร่ง0ถึง100ของรถคันนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 10 วินะ ซึ่งก็เอ้ยก็ดูไม่ได้หวือหวา แต่ว่าการจูนให้แรงบิดมันออกมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ย ออกมาดีตั้งแต่เริ่มต้นทำให้รถมันขับสบายครับ top speed อยู่ 210 นะ ซึ่งเราไม่สาธิตให้ดูนะครับ ช่วงล่างนะฮะออกไปทางแน่นนะฮะไม่ใช่รถที่วิ่งนิ่มนะช่วงล่างแน่น แต่ก็รู้สึกดีไม่โยนนะครับ ไม่โยนดีเลย นะครับ สำหรับคนที่คิดว่าอยากจะเอาไปแต่งช่วงล่างหรืออะไรให้เป็นเหมือน STI คิดว่าทำได้นะครับ คิดว่าทำได้เพราะว่าใช้ part เนี่ยคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่เราก็ต้องเลือกตัวที่รองรับน้ำหนักด้านหลังเนี่ยให้มันสมดุลกับ นะน้ำหนักของตัวรถที่เกิดขึ้นด้านหลังนะครับ ก็ต้องเป็นของที่ตรงรุ่นกับมันนะครับ ก็น่าจะไปดูของญี่ปุ่นพวก Keihin อะไรพวกนี้น่าจะมีนะครับ นี่ผมลองกดเป็นโหมด Sport นะ S Mode นะ การตอบสนองเป็นยังไงบ้าง นะก็ไม่ได้ว่ารวดเร็วทันใจอะไรมากนะฮะเพียงแต่ว่าดูแล้วรอบจะลากมากขึ้นกว่าปกติเล็กน้อย ก็โอเคอยู่นะขับสบายละ กำลังดี170แรงม้าครับ ใช้ได้ใช้ได้ ช่วงล่างดี feeling ของการ turn พวงมาลัย ไปแล้วไปทั้งคันปั๊บปั๊บปั๊บ คล่องแคล่วในสไตล์ Subaru คือผมเนี่ยมีเคยใช้ Subaru มา 2 รุ่นนะฮะ ก็คือตัว Impreza นะครับลงเครื่องคอแดงนะกับตัว Legacy นะครับ เคยใช้ Legacy ตัวตาโตนะฮะซึ่งเป็นตัว wagon นะ ก็รู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาไกลกว่ารถพวกนั้นเนี่ยไม่น้อยมีความแตกต่างกันมากพอสมควรเลยทีเดียวนะเรียกได้ว่าแตกต่างกันมาก แต่สิ่งที่ยังคงไว้ก็คือสัมผัสของการขับขี่ที่เป็นธรรมชาตินะฮะในสไตล์ของรถ Subaru ที่เป็นรถเครื่องบ็อกเซอร์นะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบเรียบ นี่ออกตัวเบาสบายมาก รถคันนี้เนี่ยไม่เหมาะการตอกคันเร่งลงไปเลยนะ ค่อยๆไล่ แล้วรถคันนี้เนี่ยนะครับ ก้านไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ทางซ้ายนะ เหมือนรถยุโรปนะครับ ถ้าในรถที่ออกแบบมาสำหรับตลาด JDM นะ แต่ก้านไฟเลี้ยวอยู่ทางซ้าย เสียงเครื่องโอเคนะ หวานหวานดีใช้ได้เลย เรียกได้ว่าขับเหมือนรถใหม่นะคันนี้นะ เหมือนรถใหม่เลย ขับดีดีขับสบาย ช่วงล่างก็ดีลงตัวมาก อาจจะไม่เหมาะกับถนนพระราม 3อย่างเดียวนะ ที่เหลือไปได้หมดนะครับ ขับดีขับดีขับดี โอ้ ชอบเลยประทับใจ สรุปเลยนะครับ ในหัวข้อที่ 4 นะ ความสมบูรณ์ของการขับขี่ รถคันนี้สมบูรณ์นะฮะ สมบูรณ์เป๊ะเลย เหมือนรถใหม่ สมกับรถที่วิ่งไปแค่ 50,000 กิโล ให้ได้เลยครับ 5 ดาวนะครับ 5 ดาวให้ไปเลย สรุปนะครับ รถคันนี้นะครับ 990,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็โทรมาติดต่อได้ที่ Car Culture Thailand นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำเจ้าของรถให้นะครับ ว่าจะไปลองขับ จะไปลองสัมผัสไปดูรถของจริงได้ที่ไหนนะครับ แต่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ 990,000 บาท ต่อรองหน้ารถได้นะครับ ว่าจะลดได้เท่าไหร่นะครับ เจ้าของรถบอกมีราคาในใจเหมือนกันว่าจะลดได้เท่าไหร่ ไปลองคุยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้านะครับ ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะครับ และเรามาดูกันว่าในสัปดาห์ต่อๆไป เราจะมีรถแปลกรถหายากอะไรมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่มีรถแปลกรถหายาก อยากจะมาให้เรารีวิวนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับที่ 083-227-9000 นะครับสำหรับวันนี้นะ ถ้าซื้อรถไม่ได้เรายังมีของเล่นนะเรายังมีของเล่นนะ ลองกดนะในตะกร้าของช้อปปิ้งของ YouTube ดูได้ ว่าเรามีของเล่นอะไรมาแนะนำให้ท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ